เจริญสุขสวัสดี ท่านสาธุชนทั้งหลาย ที่ติดตามรับฟังธรรมะ ทุกท่านทุกคน ท่านทั้งหลายก็ทราบกันแล้วมิใช่หรือว่า ชีวิตของเราท่านทั้งหลายทุกท่านทุกคน ไม่ว่าจะเป็นคนรวย คนจน ผู้หญิงหรือผู้ชาย วัยเด็ก วัยหนุ่มสาว วัยชรา ก็ล้วนบ่ายหน้าไปสู่ความตายด้วยกันทั้งหมดทั้งสิ้น ความตายนี้เป็นสัจธรรม ความจริงที่สัตว์ทั้งหลาย ต้องประสบพบเจอ ไม่ว่าวันใดวันหนึ่ง ต้องเจอแน่นอน ทุกรูป ทุกนาม เพราะอะไร เพราะชีวิตเป็นของไม่แน่นอน อทุวังชีวิตัง ชีวิตเป็นของไม่แน่นอน ทุวังมรณัง ความตายนี่สิ เป็นของแน่นอน ฉะนั้นเมื่อตราบใดที่เรายังเกิด เมื่อเกิดมาแล้วก็มีความแก่เป็นธรรมดา มีความเจ็บไข้เป็นธรรมดา มีความตายเป็นธรรมดา ฉะนั้นเราจะมองเห็นสิ่งเหล่านี้เป็นเรื่องธรรมดาได้อย่างไร เมื่อเราท่านทั้งหลายก็ต้องประสบพบเจอ อยู่ทุกเมื่อทุกวัน ไม่ญาติเขาก็ญาติเรา หรือแม้กระทั่งคนที่อยู่ในครอบครัวเดียวกัน ในวันใดวันหนึ่งก็ต้องจากกันไป ไม่เร็วก็ช้า ฉะนั้นเราจะมองเห็นความพลัดพรากความสูญเสีย เป็นเรื่องธรรมดา ได้ก็ต่อเมื่อ หัดทำใจ น้อมระลึกนึกถึงความพลัดพราก ความสูญเสีย ความแก่ ความเจ็บ ความตาย บ้างก็ป่วยตาย บ้างไม่ป่วยก็ตาย ไม่จากตนเป็นก็จากตนตาย นั้นทุกชีวิตต้องจากกัน มาคนเดียว ก็ไปคนเดียว เราแค่มาแสดงบทละครชีวิต มารับบทเป็นพ่อเป็นแม่เป็นลูก ตามแต่ กรรม จะสรรสร้างมา ให้เราเล่นละคร ของชีวิต เมื่อจบบทละคร เราก็ ต้องอำลา พาจากโลกนี้ไป สิ่งสำคัญที่สุด ต้องระลึกนึกถึงเสมอ ก็คือ น้อมนำระลึกนึกถึง มรณานุสติก็คือเรา จะต้อง น้อมระลึกนึกถึงความตาย เข้ามาสู่ตัว สู่ตนของเรา วันใดวันหนึ่ง เราประสบพบเจอ กับสิ่งนี้ เราจะได้ไม่ต้อง ร้องไห้เสียใจ เศร้าโศกโศกา อาดูร บางทีความตายที่เราประสบพบเจอ เมื่อเจอญาติคนอื่นตาย เราก็รู้สึกเฉยๆ ไม่ค่อยเสียใจเท่าไหร่ แต่พอ มาเจอญาติตัวเอง คุณพ่อคุณแม่คุณน้าคุณอา ของเราต้องมาลาลับดับขันจากไป เราก็ เสียอกเสียใจ ร้องไห้คร่ำครวญ ก็เพราะอะไร เพราะความยึดมั่นถือมั่น นั่นญาติเรา นั่นน้าเรานั่นอาเรา จึงทำให้มีการ เศร้าโศกเสียใจตามมาเพราะ ความ ยึดมั่นถือมั่น แต่ พอญาติคนอื่นตาย เราก็ไม่ค่อยได้เสียใจอะไรมากมายนัก เพราะเราไม่ได้ไปยึด ว่านั่นญาติเรา จึงทำให้ ใจนั้นรู้สึกเฉยๆฉะนั้นการทำใจ การระลึกนึกถึงความตาย เป็นสิ่งสำคัญท่านทั้งหลายเอ๋ย น้อมนำระลึกนึกถึงความตายมาใส่ตัวใส่ตน ก็เป็นประโยชน์สำหรับตัวเรา